วิธีไหว้ดาวพฤหัสบดี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สวดสามจบ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพฤหัสบดี เทพเจ้าแห่งปัญญา ครูแห่งสรรพวิชา ขอน้อมถวาย ดอกไม้ ธูปเทียน เครื่องสักการะนี้ เพื่อบูชาและระลึกถึงพระคุณแห่งครูบาอาจารย์ สวดบูชา ปูเรนตุเมทัชะปาเตหิ สุราอาโมทปูชิเต อหังวันทามิสัพพทา อหังวันทามิพุทธศาสนัง สวด19จบหรืออย่างน้อย5จบ อธิษฐานสิ่งที่อยากได้ การงาน การเงิน ความรัก ปัญญา ด้วยอานิสงส์แห่งการบูชาพระพฤหัสบดีในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงมีปัญญาสว่างไสว การงานก้าวหน้า การเงินมั่นคง ความรักราบรื่น พบเจอแต่กัลยาณมิตร มีผู้ใหญ่เมตตา ขอให้ชีวิตรุ่งเรืองด้วยความดีงามเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ